ก็ขอกราบสวัสดีครับอยู่กับ nakoq TV อีกแล้วเช่นเคยนะผมคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวโกคู4ดาวนะผมโกคูลิงยักษ์4ดาวนะผม โอเคครับผมขออนุญาตไอ้ปั๊มตังแบบโอเคอัพไป บูมาบูมา อัพ โอเค ผมจะ ลดตังค์นิดนึงนะผม โอเคโอเค ตังได้แล้ว วางเอ้ยบอกเอาบูมาก่อนดีกว่า โอเคครับผม ไปวางโกคูได้เลยนะผม โอเควางโกคูกัน ตรงนี้เลยครับผมอ้าววางไม่ติด โอเคโอเคเราจะวาง ครับผมผมจะคอโกคูนี่ครับด้านที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นนี่ครับผมโกคูลิงยักษ์นะครับผม โกคูลิงยักษ์ สีทองนะครับผม ก็ damage เริ่มต้นมันก็ประมาณนี้นะ ครับโกคูลิงยักษ์ damage เริ่มต้นนะผม โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ อัพขั้นที่1เป็นที่2แล้วนะผม โอเคครับผมทำการอัพเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยว แป๊บนึงโอเคครับอัพเลย เราตั้งแป๊บ โอเคครับ อัพเลยครับผมครับผมตอนนี้เราจะทำการ ทำไงดี โอเค damage ก็ประมาณนี้นะผมวิกต่อการโจมตีก็จะเป็น6นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอตังค์ที่จะอัพขั้น ที่3เป็นเช่นที่4นะผมโอเคเดี๋ยวเราจะ อัพขั้นเลยนะรอตังค์แป๊บ ได้ยังโอเคได้แล้ว อัพเลยแล้วกัน โอเคครับผมอัพโอเคครับผมตอนนี้ผมทำการอัพขั้นที่5เป็นที่เรียบร้อยอัพขั้นที่6ต่อเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะอันนี้นะผม รอตัง โอเค เราจะรอตังสักพักนะครับผมโอเคก่อนอื่นก็ นะครับเดี๋ยวเราจะ มันก็ตีอยู่ประมาณนี้ damage ประมาณนี้นะผมโอเค รอตังแล้วค่อยอัพต่อเลยนะผมโอเคครับ อัพเลยครับเอ้ยยังโอเคอัพเลยครับผมโอเค โอเคนะผมเราจะทำการ อัพต่อแต่ต้องรอตังค์สักพักนะผม โอเคนะผมตังค์ตอนนี้ผมก็ดูเหมือนพออยู่นะ ครับ อัพกันเลยนะผมโอเคเป็นขั้นที่8แล้ว ก็มี damage ประมาณนี้วิต่อการโจมตี ก็ ประมาณนี้นะผมโอเค เราอัพบูมาต่อเลยแล้วกันอัพยาวๆบูมา โอเคครับผม ตอนนี้เราจะอัพบูมาไปก่อนนะผม ยังทำอะไรครับผมตอนนี้ผม กำลังจะทำการอัพขั้นที่10เป็นขั้นที่11แล้วครับผมโอเคเราตังแป๊บ โอ้ยโอเค ตังค์ยังไม่พอเลย อะไรครับเนี่ย โอเครอแป๊บนะครับผมทุกคน โอเคเราตังค์อีกยาวเลยนะ คงต้องตัดอีกรอบซะแล้ว โอเคครับผม โอเคตัดมาแล้ว โอเคครับผมตอนนี้เราจะ ใกล้อัพขั้นที่10แล้วนะครับผมโอเค เราจะทำการอัพเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ดาเบก็ตัดเลยนะครับผม ผมก็จะ buff เออร์วินด้วยละกันนะครับผม โอเคครับผม นะ ก็มาดูเอฟเฟกต์กันนะครับผมว่ามันจะเป็นแบบ เวอร์วังขนาดไหนนะครับผมเอฟเฟกต์ของมันนะ โอเค เดี๋ยว นิดนึงนะครับเปิดเอฟเฟกต์แป๊บนะ โอเคครับผม เอฟเฟกต์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะผม นี่ครับผมเอฟเฟกต์มันจะเป็นการปล่อยออกจากปากนะครับผม การปล่อยพลังสีส้มๆออกจากปากมันเลยนะครับผมโอเคครับผม ก็ มันก็จะแรงมากเลยนะครับผมถ้ารวม buff เออร์วินก็จะมี 1.5 ล้านเลยนะครับผม โอเคปิดเอฟเฟกต์แป๊บ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับผมเจอกัน